สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำจักรเย็บรุ่น S สี่ D สี่ SHUNFA นะคะ
ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานตัวตัวซุนฟาตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมดโปรแกรมอยู่ที่ประมาณเจ็ดโหมดนะครับ เบื้องต้นผมจะสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะฮะพื้นฐานนะครับ อันนี้คือปรับเร็วช้านะครับ ตัวนี้สามารถปรับความเร็วสูงสุดได้ ห้าพัน รอบต่อวินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะบวกเพิ่มไปครับ อันนี้คือ ห้าพัน รอบต่อวินาทีนะครับ จะเร็วมากนะฮะ ความเร็วจะเร็วกว่าจักรทั่วไปปกติหนึ่งเท่านะครับ ถ้าเกิดว่าทั่วไปเนี่ยลูกค้าเขาจะใช้อยู่ที่ สามพัน รอบต่อวินาทีครับ ครับ อันนี้มันเซ็ตในตัวครับ ไม่ต้องไปตกลงครับ ส่วนตัวนี้สามารถย้ำหัวย้ำท้ายนะครับ อันนี้เราจะเริ่มย้ำ อันนี้คือโยกเลิกครับ ครับ เวลาจะโยกตีนผีนะไม่จำเป็นต้องไปดังเข่านะครับ ไม่มีที่ดังเข่านะครับดังเข่ามีแต่ว่าใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ครับ ถ้าใช้ก็เจ็ดหัวขาวครับ ส่วนตัวนี้เหยียบส้นเท้านะฮะจะเอาผ้าวางครับ เอาผ้าวางเสร็จแล้วก็เย็บเย็บได้เลยครับ ครับ ครับนี่ตัดได้ เบานิ่มสวยครับ ส่วนถ้าจะย้ำหัวนะครับ ย้ำหัว ย้ำท้าย ครับนี่ย้ำหัวย้ำท้าย นอนจก ย้ำท้ายครับ แล้วก็ถ้าถ้าเกิดว่าเราจะไปเย็บโหมด ติดใส่กระเป๋าหรือว่าอะไรที่มันเกี่ยวกับในการย้ำนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ครับ ตัวนี้จะย้ำใส่กระเป๋าหรือว่าใส่อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่ที่เราจะไปย้ำครับ ครับ เสร็จแล้วครับ
แล้วก็ถ้าเราอยากได้ความยาวของฝีฝีเข็มนะคะ เพื่อติดสายกระเป๋าเหมือนว่าเอาสักสิบห้าเข็มสิบเข็มฝีเข็มอะไรอย่างเงี้ยตั้งได้ใช่ไหมคะ
ตั้งได้ครับ ตั้งได้ง่ายๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าซื้อที่ร้านเราเราจะสอนเนี่ยละเอียดนะครับ ส่วนวิธีการตั้ง อันนี้คือจำนวนที่ย้ำครับ อันนี้ผมจะเอาแปดนะครับ เอาเจ็ด เอาเจ็ด
Right shift. Right shift.
ครับ เสร็จแล้ว ส่วนตัวนี้คืออให้มันโยกเต็มผีออโต้ตอนตัดนะครับ ตอนตัดได้ครับ อันนี้ผมเอาเจ็ดนะครับ ย้ำใส่กระเป๋า ครับ นี่ครับ จำนวนอยู่ที่เจ็ดเข็มครับ ครับ ส่วนถ้าถ้าแล้วโหมดต่อไปนะครับ เย็บสี่เหลี่ยมนะครับ ครับ อันนี้เย็บสี่เหลี่ยม เย็บสี่เหลี่ยมโดยที่ให้มันเสมอกัน
อืมอันนี้เหมาะกับงานติดป้ายหรือว่าทำหูกระเป๋าผ้าได้นะคะ
ใช่ครับใช่ ครับตัวนี้นะครับถ้าถ้าเกิดว่าเราเรา อยากให้มันยกตีนผีระหว่างในการเย็บนะครับ ครับให้มันยกให้นะครับ เวลาเย็บนะครับครับ พอเราหยุดมันก็จะยกให้เราครับ
อ๋อโดยที่เราไม่ต้องดันเข่าหรือว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุมด้วยที่ส้นเท้า
ใช่ครับอ่ามันจะยกให้เรา
มันยกให้อัตโนมัติเลย
มันจะยกให้เราเองครับ โดยที่เราไม่ต้องไปดันเข่ามันเยอะ ครับออกมาก็จะสวยงามอย่างนี้เลยครับ ส่วนโหมดต่อไปนะครับก็คืออ่าตัวนี้คือตัวกำหนดฝีเข็มครับ ครับ ครับอันนี้คือจำนวนฝีเข็มที่เราต้องการ ถ้า
อ๋อแล้วแล้วถ้าถ้าเราอย่างลูกค้าต้องการสิบห้าปีเข็มสามสิบปีเข็มหกสิบร้อยปีเข็มอะไรอย่างเนี้ยได้อยู่ใช่ไหมคะตั้งได้
ใช่ครับทำได้ครับ
อ๋อ
ครับอันนี้อยู่ที่สิบสองนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้มาอยู่ที่อ่า ห้าสิบก็แล้วกัน ครับ
อันนี้คือห้าสิบปีเข็มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้คือห้าสิบฝีเข็มส่วนย้ำหัวย้ำท้ายนะถ้าเกิดเราไม่ใช้ก็ยกเลิกนะครับ
อ๋อยกเลิกได้นะคะ
ใช่ครับ นี่นะครับผมจะสาธิตให้ดูห้าสิบฝีเข็มครับ ครับมันก็จะทำงานเองครับโดยที่เราไม่ต้องเหยียบแล้วครับอ่าเสร็จละห้าสิบฝีเข็ม
อืมค่ะ ค่ะแล้วก็เวลาเราย้ำหัวย้ำท้ายนะคะแบบอย่างเช่นย้ำหัวอยากได้สักให้ย้ำสักห้าปีเข็มท้ายห้าปีเข็มอะไรอย่างนี้ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้ครับทำได้ครับ เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะครับ
Right shift.
อันนี้ผมจะเอาห้านะครับ อันนี้คือหัวครับ อันนี้คือท้าย ครับอันนี้ห้าฝีเข็มนะครับ
Start backpacking and backpacking.
นี่นะครับ ครับ
อืมค่ะ
ย้ำออกมาระยะในการย้ำก็จะยาวขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาสั้นลงเราก็เป็นลบ สมมุติ
แล้วอย่างอย่างสมมุติว่าเอาเอาตรงหน้าสามปีเข็มตรงท้ายห้าปีเข็มอย่างนี้ก็ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ทำได้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมทำให้ดู ครับอันนี้คือห้าครับอันนี้หน้าสาม
หลังห้า
หลังห้าใช่ครับ อันนี้คือ ด้านหน้าสามนะครับด้านหลังห้ามันจะยาวกว่าครับ
ห้า อ๋อ
ส่วนอันสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าเราจะกลับไปเย็บตรงเย็บทั่วไปนะครับเราก็กดตัวที่เย็บตรงหนึ่งครั้งครับ
Free sewing.
อันนี้กลับไปเย็บตรงแล้วครับ
Press the, press the
ครับ
left on and training.
แล้วก็ตัวนี้จะมีฉินไฟฟ้าอยู่ในตัวนะครับ
อ๋อค่ะแล้วก็ฉิงไฟฟ้าเขาทำหน้าที่อะไรเหรอคะ
อ๋อฉินไฟฟ้าทำหน้าที่สมมุติว่าลูกค้าไปเย็บได้สองสีจะเอาสีดำไว้ข้างบนหรือว่าด้านล่างสมมุติว่าด้านล่างเป็นสีขาวด้านบนเป็นสีดำเราจะแยกสีไว้เลยโดยที่เวลาย้ำโดยที่ไม่ต้องให้มันไปรวมตัวกัน นะครับผมจะทำให้ดูนะครับอันนี้คืออผมเปิดฉินไฟฟ้านะครับเปิดฉินไฟฟ้าได้สีดำเส้นบนจะอยู่ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับข้างบนจะมีจะไม่มีได้แต่ว่าสีดำจะมารวมตัวอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มันเป็นปูมไม่อยากให้มันเป็นเนี่ยผมเดี๋ยวผมจะยกเลิกนะครับ
Training off. Training on. Clamp off.
ครับอันนี้นะครับ ฉินไฟฟ้าครับ ครับทีเนี้ย ได้สีดำอยู่ด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสีแดง ตัวนี้นะฮะ จะมันจะทำให้ได้อ่าเวลาเย็บผ้าออกมาได้สวยงามครับ